สวัสดีครับผม Znuiper นะครับกับ BuildBattle เซิร์ฟ Hypixel นะครับฟาร์ม เปิดมาเจอฟาร์ม เปิดมาเจอฟาร์ม
กดด้วยครับกดด้วยทุกคน
เปิดมาเจอฟาร์มทุยเปิดมาเจอฟาร์ม ทำอะไรก็ฟาร์ม เปิดมาเจอฟาร์ม เปิดมาเจอฟาร์ม จะโชคดีหรือเปล่า เปิดมาก็เจอฟาร์มเลย คุยไม่ใช่ ไม่ใช่ละ
ได้กดครับกดครับ
ไม่ได้มาสองอันวะ
เอา
เอายังไงดี ช่างเถอะเรามาสร้างฟาร์มกัน ฟาร์มมาแสนสุข ฟาร์มจ้าอยู่มาแล้วจ้า ฟาร์มอยู่ไหนเอ้าฟาร์มอยู่นั่นไง ล้ำสี่
กดด้วยครับกดด้วย
ไม่ ดูเวลานาฬิกาหันมา นาฬิกาจะไม่รอ เวลาละ เวลามันไม่คอยนะครับ แต่เซิร์ฟ Hypixel มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่สามารถไปเกรียนคนอื่นได้
นี่หน่อยนะครับระดับกลางนะครับการ เลือกชิ้นส่วนที่ดีนะครับเลือกชิ้นส่วนที่สวย
แล้วก็สุดท้ายคือการมุงหลังคา หลังคาของฟาร์มจะเป็นหลังคาแบบสีดำ ในการมุงแบบต่างระดับ2ชั้น ไม่ใช่2ชั้น สองอันนี้แบบนี้ ทำแบบนี้แล้วปล่อยไอ้ธงช่องนี้ไว้ เพื่อระบายอากาศ ถ้าใช้ shader มันจะสวยมากเลย ตรงๆ ชืบปึ๊บ เราจะทำเป็นฟาร์มแบบปศุสัตว์ เป็นฟาร์มปศุสัตว์ ก็ดีนะ ฟาร์มแบบปศุสัตว์เอาเฮสปาวเป็นไว้วูไม่เกี่ยว ชีฟ โอ้โหฟาร์มเรา
ฮัลโหล เหรอ ไม่ชัด
เดินได้
มาเลยครับมาเลยผมชนได้ครับ ดังไหม
ซีดซีด อุ้ยไม่ทัน What the fuck อะไรวะเนี่ย ฟาร์มนะพี่ฟาร์มนะพี่ โอเคอะ ไม่เป็นไม่ได้เลยที่เราจะชนะ โอเคเนาะ แล้วใครมันเอาวัวขึ้นไปบนหลังคาเนี่ยเออสวัสดีเพื่อน เดี๋ยวมันฟาร์มแน่นะ
เดี๋ยวรอบนี้ก็ผมขอตัวนะครับเล่นนะ
จื
ไว้
บมันไม่ใช่ฟาร์ม เกือบจะใช่แต่มันก็ไม่ใช่ หมูพี่ยังดีมีอ่าน โอ้ที่สองจบอย่างสกอร์แบบ อย่างงงๆอะไรเนี่ย เปิดมาก็ที่สองแล้ว เปิดมาก็ที่สอง เข้าอีกปึ๊บ อ้าวกดเด็ด ไปต่อ ที่ BuildBattle โอเค go to build นี่คนนี้เลย ครั้งแรกเราก็ได้ฟาร์มเป็นที่หนึ่งแล้ว Spooky House เดี๋ยว บ้านผีสิง โอเคใช้ได้ เวลา เที่ยงคืนเหรอ เราก็ต้องเอาเที่ยงคืนเลยบ้านผีสิงมันต้องใหญ่ๆหน่อย บ้านผีสิงแบบใหญ่ๆ เฮ้ยเลย มันต้องทำโสมๆน่ากลัว มันถึงแมนอ่ะ มันถึงใช่
อย่าลืมปั๊มเลือดด้วยนะครับอย่าเหยียบตัวเอง
เรารู้ละที่ของบ้านผีสิงอย่างหนึ่งคือ พื้นต้องเป็นพื้นหญ้า พื้นหญ้าแบบนี้ แล้วให้คุณใส่ต้นไม้มา โบนมิล ต้นไม้กับโบนมิลช่วยสร้างบรรยากาศ ชืบปึ๊บ
0.75 ครับ
ตึ๊บอ่ะไม่ใช่ละ
หนึ่งเข้าครับหนึ่งเข้าสี่ออกครับ
เอ้ย
61 0.5 ครับเข้าครับ
ฮึบน้ำโตขึ้นแล้ว แล้วเอาหินอันอื่นขึ้นมา
มู่เฟิงหรือครับเข้าครับมู่เฟิงหรือ
จะเอาเป็น
เหวียนเฟิงหยวนออกครับ0.4ครับ
หินเลยดี เนี่ย
มู่ครับมู่ครับเข้าครับมู่ครับ อยู่ไหมครับอยู่ไหม
ชืบแล้วก็จะเป็นทางแบบนี้
1.25ครับ
อ้าวเฮ้ยหายไปด้วย มาแป๊บ particle
หยงเหยียบเข้ามาอีกครับหยงเหยียบเข้ามาอีกครับ
ก็เป็นอะไร
25
particle เป็น redstone เหรอ
ท้าย5ครับท้าย5 1.25นะครับ 1.25
อ๋อ particle มันใช้ได้อยู่
1ครับ1ออกไปครับ1ครับ1
อ๋อมันต้องเป็นแบบ
6กับ1ครับ6กับ1ครับ 0.7ครับ หยงเฟิงหยวนครับออกครับ
ต้องทำแบบนี้มากกว่า
หยงครับหยงถอยครับ1.25ครับ 1.25
redstone
6 4 2 0.5เข้าครับ
ของเว็บ
2เข้ามาครับ2ครับ
นี่โอเคบ้านผีสิง เอ่มนี่มัน ก็มองว่าเป็นบ้านผีสิงแต่ทำไมต้องอยู่กลางลาวาด้วย โอเคนะบ้านผีสิงจะไม่มีทางเข้าให้ด้วย มันเหมือนเป็นโบราณสถานมากกว่าบ้านผีสิงอะ มีค้างคาวด้วยนะ โอเคนะ ผมก็สร้างได้สวยอาจจะ อะไรวะเนี่ย โอเค โอ้โห เอฟเฟกต์พอดีเข้าบางตา ไม่เลยนะทำไมบ้านผีสิงมันดูไม่น่ากลัวเลย เหมือนมันเป็นลานประลองอะไรสักอย่างเนี่ย นี่เป็นไงของมี โอ้โห มีคนบอกว่าว้าวเคอร์มิส นี่มันหมาเอ้ยนี่มัน ไม่ใช่บ้านผีสิงแล้วนี่มันหมา เขาบอกให้สร้างบ้านผีสิงครับพี่ไม่ใช่หมา
และแนะนำยกเลิกนะครับ
อันนี้เหมือนกำลังจะหนี spider cave แต่มาได้มาเจอแม่มด นี่บ้านอะไรเนี่ย ผีสิง ไม่ติดเลยครับพี่ เอาละก็พอกันไปนะ ซุปเปอร์ปู ช่างเถอะครับ โอเค ก็จบกันไปกับ BuildBattle ใน เซิร์ฟเวอร์ Hypixel นะครับ โอเค bye ครับ ใส่หมวก squid ดีเหรอ ไอดีแท้แล้วนะ ซื้อต่อ50ทู อาจจะ50ทู แค่50ทูเหรอพี่ใช่ ซื้อต่อ50ทู แค่ไงครับโอเค จะ bye โอเค bye ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาต่อกันครับ
นี่เดี๋ยวอันนี้แป๊บนึงอันนี้มันเหมือน ในคอสโมเลย เออว่ะมันเหมือนมาก เหมือนจุดคล้ายเลย มันเหมือนมากในเซิร์ฟคอสโม ก็น่าจะเห็นผมกระโดดไปแล้วนะมั้ง ผมยังไม่กระโดดให้ดูนี่หว่า เหมือนกับในเซิร์ฟคอสโมมาก บอกตามตรงนะครับ โอ้โหใช่เลย ข้างล่างเป็นแพ็กแมน คอสโมมันลอกมาจาก Hypixel นี่เอง หรือว่า Hypixel ลอก มาจากคอสโม นั่นไง เดี๋ยวต่อไปก็เป็นไอ้นี่ด้วย ไปเร็ว ยังไงครับ bye ครับ